ไม่ได้เลย โอเค จมูกไม่รับกลิ่น ลิ้นไม่รับรส การรับรู้รสและกลิ่นลดลง เบื่ออาหาร อันนี้คืออาการที่สามที่เจอ ซึ่งอาการที่สองจะแย่ลง ถ้ามันมีอาการที่สามด้วย เพราะอาการที่สามทำให้ไม่มีสารอาหาร มันจึงไปขาดสารอาหารและกล้ามเนื้อก็ break down และกล้ามเนื้อก็ไม่โอเค และก็เหนื่อย มันก็เป็นสองอาการที่ ที่มาพร้อมกัน ฉะนั้นหมอก็จะแนะนำว่าถ้าเบื่ออาหาร อย่างแรกที่สามารถจะต้องกิน ต้องกินเลยแหละ และจริงๆควรจะกินตั้งแต่วิตามินที่จะต้องกินตั้งแต่ก่อนเป็นโควิด กันโควิด เพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน และระหว่างเป็นโควิดก็ต้องกิน after โควิด กินไปเลยจากสามเดือนไม่เป็นไร คือฟังดีๆ A B C D Z ฟังใหม่ A B C D Z คืออะไรคะ โอเค O E A คือ overall ให้กินแบบเนี้ย ไม่ต้องยี่ห้อนี้นะ เอาแบบถูกๆก็ได้ไม่ว่ากัน อ๋อก็คือแบบ Ultra Woman คือกินหนึ่งเม็ดต่อวันอะไรประมาณนี้คือวิตามินรวม เนื่องจากว่ามันจะมีวิตามินเล็กๆๆที่เราต้องการแต่ไม่เยอะมาก แต่วิตามินรวมแบบนี้จะมีเซเลเนียม iron อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยจะมีให้กิน A คือ O ซึ่งจะมีวิตามิน A ด้วย วิตามิน A D E K มีหมดแหละ ให้กิน A คือ O ไปก่อนเลย กินได้เลยค่ะ ถึงแม้จะไม่เป็นโควิด กินกันเพื่อเพาะภูมิคุ้มกันสำคัญที่สุด ณ วันนี้ถ้าเรายังไม่มีวัคซีนที่ดี เราก็มีภูมิคุ้มกันก็จะดีกว่านะคะ A คือ O กินไปเลยเซนทรัมอะไรอะ Stress Tab อะไรก็ได้ที่มันเป็นวิตามินรวมหนึ่งวันหนึ่งเม็ดนั่นน่ะ อืมอ๋อ B อันนี้สำคัญ วิตามิน B สำคัญยังไง ถ้าสมมุติเป็นอาการลองโควิด จมูกไม่รับกลิ่น ลิ้นไม่รับรส loss appetite หรือว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออเบื่ออาหาร วิตามิน บี หนึ่ง ช่วย เพิ่ม appetite เพิ่มการเจริญอาหาร ฉะนั้นกินไปเลยค่ะ ตัววิตามิน B เองก็ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันในโควิดด้วยเหมือนกัน ช่วยเรื่อง energy ช่วยเรื่องเจ็บกล้ามเนื้อ ช่วยเรื่องอ่อนเพลีย บี สอง บี สาม บี หก บี เก้า บี สิบสอง B ใดๆ กินมันไปเลย B รวม นะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ไปเลยแบ็กมงแบ็กมอเมโกเมกะและยี่ห้อนี้ก็ดีค่ะของประเทศไทยแล้วก็ไม่แพง นะคะ อันนี้คือวิตามิน B ที่ กินถ้า หนึ่งเบื่ออาหาร จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่ได้รสสองอ่อนเพลียมาก กินวิตามิน B นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าไม่ไหวจริงๆหมออ่ะเอาวิตามินให้หมดก่อน C A B C อ่ะ C กินไปเลยค่ะ หนึ่งพัน มิลลิกรัมกินไปเลย ถ้าเป็นโควิดในช่วงติด สามพัน มิลลิกรัมกินไปเลย วิตามินซีละลายในน้ำไม่ตกค้างกินไปเลยไม่ว่ากัน ไม่เป็นไร ไม่เกิดนิ่วในไตไม่อะไร อย่าไปเชื่อ กินไปเลย วิตามินซีเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ และวิตามินซีถ้ากินคู่คอลลาเจนได้ก็จะดี เนื่องจากคอลลาเจนเป็นโปรตีน และใช่เมื่อ cytokine storm มาใดๆ ก็จะเกิดการทำลายกล้ามเนื้อ และพอกินไม่ได้ โปรตีนคือสิ่งที่จะขาดอันดับแรกเลย เนื่องจากคุณก็จะย่อยและดูดซึมโปรตีนไม่ได้ กรุณากินอะไรก็ได้ที่มันเป็นโปรตีนง่ายๆ ที่คุณจะสามารถกินได้ เช่น อันนี้หมอไม่ได้กินหรอกนะ เขาบอกมาว่ามันอร่อย ไก่ปั่น กินเหมือนนักนักอะไรอะนักเล่นกล้ามออกกำลังกายอะนี่ชื่อยี่ห้อว่าฟิตเมดเขาว่าว่ามันอร่อยไม่คาว แต่หมอก็ไม่ได้กินนะนะ แต่ว่าก็ไปถามคนที่เขาเล่นออกกำลังกายมาว่าอันไหนดีเขาก็เอามาให้อันนี้ ก็ลองดูค่ะ อันไหนที่เอาที่ชอบที่ชอบอ่ะ คนไหนชอบอะไรก็เอาที่สบายใจ เนี่ยกินอย่างนี้ก็ได้ เวย์โปรตีนแบบนี้ค่ะ นี่ยี่ห้ออะไร มาเทล เวย์ของพี่วูดดี้ก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันเป็นโปรตีน ไข่ขาว โจ๊กไข่ขาว กินไปเลยค่ะ กินเหมือนให้นมอ่ะ กินเหมือนท้องอ่ะ เออ คอลลาเจน เดี๋ยวจะหาว่าไม่โฆษณาของตัวเอง เมดิส add ไลน์ at เค เค ซี Clinic หรือ add ไลน์ at dr จุด xkkc ดร xkkc หรือเข้าไปดูใน ไอ จี หมอนะคะ ข้างล่างได้ at dr ดรจุด xkkc คอลลาเจนก็กินได้นะคะ ไข่ขาวทำเป็นโจ๊กไข่ขาวก็กินได้เหมือนกัน แต่ถ้ากินได้เลยกินไก่ได้กินหมูได้ก็ไม่ต้องกินในพวกนี้ก็กินแบบปกติไปนะคะ วิตามินซี A B C D สำคัญมาก เนื่องจากเดี๋ยวจะพูดต่อไป วิตามินดีนี่ยังต้องกินไปอีกยาวเลยนะ คือก่อนหน้าที่จะติดขั้นต่ำเลยนะ ก็คือ สองพัน ไอ ยู ไอ ยู คืออะไร ไอ ยู คือตรงเนี้ย มันจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมโครกรัม เท่ากับกี่ ไอ ยู วิตามินดีจะมี ไอ ยู ตรงนี้ ซึ่งถ้าแบบไม่ติดกินไปเลย สองพัน ไอ ยู หนึ่งพันถึงสองพัน ได้ อันนี้เป็นเป็นแบบเสริมภูมิคุ้มกัน และส่วนใหญ่คนไทยและคนสูงอายุจะขาดวิตามินดีค่ะ วิตามินดีกินได้ไปเลย และในและในช่วงที่เป็นโควิด ให้กิน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ไอ ยู เลยนะคะ ตอนที่เป็นโควิด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันในระหว่างที่ติดโควิด และหลังจากการเป็นโควิด และเกิดอาการลองโควิด ให้เสริมวิตามินดี เนื่องจากอาการที่สี่ของลองโควิด ที่เจอเยอะๆ เขาเรียกว่าต่อมหมวกไตล้าหรือ adrenal fatigue adrenal insufficiency คืออะไร ต่อมหมวกไต ไตมีหมวก โอเค ไต มีต่อม อยู่ข้างบนมันเลยเรียกต่อมหมวกไต อีต่อมเนี้ย มันผลิตฮอร์โมนหลายตัวมาก เช่นฮอร์โมนเพศ เช่นฮอร์โมนที่คล้ายๆสเตียรอยด์ เช่นฮอร์โมนเกี่ยวกับการบวมน้ำใดๆ ถ้าฮอร์โมนตรงเนี้ยมันรวนร่างกายจะเละ และเกี่ยวกับเรื่องเพศ ฮอร์โมนเพศไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างเดียว ฮอร์โมนเพศมันเกี่ยวกับเรื่องการ recovery ของร่างกายด้วย เพราะว่าทำไมหนุ่มสาวถึงได้อุ้ยเป็นอะไรก็หายเร็วหายเร็ว ทำไมคนแก่ถึงเป็นอะไรแล้วหายช้า มันก็เรื่องของฮอร์โมนนี่แหละ growth hormone sex hormone เป็นพวกนี้หมดเลย ซึ่งต่อมหมวกไตมีบทบาทสูงมากในการทำพวกนี้ แล้วพอมันเกิดการอักเสบในร่างกาย อีต่อมหมวกไตนี่แหละที่ผลิต สารต้านการอักเสบออกมาจนมัน แบบ ล้า ฉะนั้นอาการที่เราเจอหลังจากลองโควิดก็เหลือหลังจากเป็นโควิด ก็คืออาการล้าของต่อมหมวกไต แก้ไขได้โดยไปหนึ่งคือปรึกษาแพทย์ เรื่องของ cell therapy เรื่องของ regenerative medicine ต้องมา ถ้าอยากจะปรึกษาเรื่องนี้ของ เค เค ซี ก็มี add ไลน์ at เค เค ซี Clinic นะคะ พิมพ์ให้หน่อยขอบคุณมาก at เค เค ซี Clinic Milk Thistle ก็แทนทานได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีท็อกซ์ตับ เดี๋ยวหมอจะพูดถึงเรื่องดีท็อกซ์ต่อไป เพราะว่าหลังจากเป็นโควิด เราจะกินยาเยอะมาก และตับจะเจ๊ง ค่าตับจะสูง อะไรใดๆ การดีท็อกซ์ต้องมา ดีท็อกซ์สำคัญ ดีท็อกซ์มีกี่ชนิด และดีท็อกซ์อย่างไร เดี๋ยวจะพูดอธิบายให้ฟัง ดีท็อกซ์ทางน้ำเกลือ ดีท็อกซ์ทางทวาร กินยาดีท็อกซ์ กินดีท็อกซ์ พรีโปรไบโอติก การเสริมภูมิคุ้มกัน เดี๋ยวจะพูดอีก ห้านาที วิตามินดีต้องทานนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวหนึ่งเลย กับอีกตัวหนึ่งเรียกว่า ดี เอช อี เอ ที่หมอไม่เอามาให้ดู เนื่องจากพวกคุณซื้อกินเองไม่ควร เพราะว่า ดี เอช อี เอ มันจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศชายได้ ผู้หญิงต้องระวังในการกิน เนื่องจากมัน relate กับคำว่ามะเร็งนะคะ ดังนั้นหมอถึงได้ไม่พูด อะไรที่ซื้อหาและทานได้แบบไม่ต้องมีแพทย์สั่ง หมอจะพูด อะไรที่เป็น specific มากๆ กรุณาถามปรึกษาแพทย์ของท่าน ถ้าอยาก